Five, four, three, two, one.
ระบบคอมพิวเตอร์ ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ความหมายของคอมพิวเตอร์นะคะ จะระบุเฉพาะเจาะจง ซึ่งหมายถึงเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถทำงาน คำนวณผล และเปรียบเทียบค่าตามชุดคำสั่ง ด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องและอัตโนมัติค่ะ แต่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ได้ให้คำจำกัดความของคอมพิวเตอร์ไว้ค่อนข้างกระทัดรัดว่า เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ซึ่งทำหน้าที่เสมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งที่ง่ายและซับซ้อน โดยวิธีทางคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ คุณลักษณะที่สำคัญของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ มี สี่ ประการค่ะ คือ หนึ่ง ทำงานโดยอัตโนมัติ ถ้าสังเกตการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ จะพบว่าอุปกรณ์ทุกอย่างของคอมพิวเตอร์ทำงานได้เองโดยอัตโนมัติค่ะ โดยที่คนไม่ได้เข้าไปควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการอ่านข้อมูล การคำนวณ หรือการพิมพ์ผลลัพธ์ค่ะ สอง ทำงานได้อเนกประสงค์ เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานได้อเนกประสงค์ เพราะทำงานได้หลายชนิดนะคะ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่ใช้ค่ะ เช่น โปรแกรมเงินเดือน โปรแกรมคิดคะแนนสอบของนักเรียนเป็นต้นค่ะ สาม เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบกันเข้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้นค่ะ เช่น ทรานซิสเตอร์ วงจร ไอ ซี ดังนั้นนะคะ คอมพิวเตอร์จึงทำงานด้วยความเร็วสูงมากค่ะ สี่ เป็นระบบดิจิตอล ซึ่งหมายถึงตัวเลขเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่นะคะ ทำงานโดยใช้ระบบตัวเลข ข้อมูลทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ตัวหนังสือ หรือเครื่องหมายในทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เมื่อส่งเข้าเครื่องรับข้อมูลของคอมพิวเตอร์แล้ว จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลขหมดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ ลองไปฟังกันนะคะ ว่าหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ จะเป็นไปตามที่โปรแกรมได้กำหนดไว้ โดยตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์ จะมีส่วนประกอบสำคัญขั้นพื้นฐาน ห้า หน่วย ซึ่งแต่ละหน่วยจะมีหลักการทำงานดังนี้ค่ะ หนึ่ง หน่วยรับข้อมูล สอง หน่วยประมวลผลกลาง สาม หน่วยความจำ สี่ หน่วยแสดงผล หน่วยรับข้อมูล Input Unit ทำหน้าที่รับข้อมูลมาจัดเก็บที่หน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ จากนั้นเมื่อมีคำสั่งให้ประมวลผล ข้อมูลที่ถูกจัดเก็บไว้ที่หน่วยความจำจะถูกส่งไปยังหน่วยประมวลผล ค่ะสำหรับหน่วยรับข้อมูลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย เมาส์ แป้นพิมพ์ สแกนเนอร์ หน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit ทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก หน่วยประมวลผลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ซี พี ยู ค่ะ หน่วยความจำหลัก Main Memory ทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ ในขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์เปิดอยู่เท่านั้น ถ้าปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหรือโปรแกรมนั้นจะสูญหายไป หน่วยความจำหลักนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย แรมค่ะ หน่วยความจำรอง Secondary Storage ทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ เพื่อนำมาใช้อีกครั้งในภายหลังได้ แม้จะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อมูลและโปรแกรมที่จัดเก็บไว้จะไม่สูญหาย หน่วยความจำรองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ฮาร์ดดิสก์ แผ่นซีดี แผ่นดิสเกตค่ะ หน่วยแสดงผล Output Unit ทำหน้าที่นำผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผล มาแสดงผลหรือจัดเก็บไว้ที่หน่วยความจำรอง หน่วยแสดงผลนะคะ ประกอบไปด้วย เครื่องพิมพ์ จอภาพ ลำโพงค่ะ ตารางเปรียบเทียบอวัยวะมนุษย์กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ขั้นตอนในการรับรู้นะคะ อวัยวะของมนุษย์คือ ตา มือ หู จมูก ลิ้น ส่วนอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะก็จะมี แป้นพิมพ์ เมาส์ เครื่องสแกนภาพ เครื่องอ่านบัตรแถบแม่เหล็ก อุปกรณ์แปลงสัญญาณเสียงนะคะ ขั้นตอนในการคิดนะคะ อวัยวะของมนุษย์ คือสมอง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะก็คือ หน่วยประมวลผลกลาง หรือ ซี พี ยู ค่ะ ขั้นตอนในการโต้ตอบนะคะ อวัยวะของมนุษย์ คือ ปาก มือ ร่างกาย อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมี จอภาพ เครื่องพิมพ์ ลำโพง หูฟังค่ะ ส่วนประกอบพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ฮาร์ดแวร์ หมายถึง อุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ มีลักษณะเป็นโครงร่างสามารถมองเห็นด้วยตา และสัมผัสได้ค่ะ เช่น จอภาพ คีย์บอร์ด เครื่องพิมพ์ เมาส์ เป็นต้นค่ะ ซอฟต์แวร์นะคะ หมายถึง โปรแกรมหรือชุดคำสั่งนะคะ ที่ทำหน้าที่สั่งการ ควบคุมการ และประมวลผลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ ในส่วนที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์นะคะ แม้ว่าจะมีความเร็วสูงในการทำงาน มีหน่วยความจำสูง และมีอุปกรณ์มากมาย แต่ฮาร์ดแวร์นะคะทำงานไม่ได้ถ้าไม่มีชุดคำสั่งควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ ซอฟต์แวร์หรือชุดคำสั่งนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือ โปรแกรมระบบและโปรแกรมประยุกต์ค่ะ บุคลากรนะคะ หมายถึง บุคลากรในงานด้านคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สามารถใช้งาน สั่งงานเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ต้องการค่ะ บุคลากรนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ระดับดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้จัดการระบบ System Manager คือ ผู้วางนโยบายการใช้คอมพิวเตอร์ ให้เป็นไปตามเป้าหมายของหน่วยงาน สอง นักวิเคราะห์ระบบ System Analysis คือ ผู้ที่ศึกษาระบบงานเดิมหรืองานใหม่ และทำการวิเคราะห์ความเหมาะสม ความเป็นไปได้ในการใช้คอมพิวเตอร์กับระบบงานค่ะ เพื่อให้โปรแกรมเมอร์เป็นผู้เขียนโปรแกรมให้กับระบบงานค่ะ สาม นะคะ โปรแกรมเมอร์ คือ ผู้เขียนโปรแกรมสั่งงานเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อให้ทำงานตามความต้องการของผู้ใช้ โดยเขียนตามแผนผังที่นักวิเคราะห์ระบบได้เขียนไว้ค่ะ สี่ ผู้ผู้ใช้หรือ User นะคะ คือ ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วไป ซึ่งต้องเรียนรู้วิธีการใช้เครื่อง และวิธีการใช้งานโปรแกรมค่ะ เพื่อให้โปรแกรมที่มีอยู่สามารถทำงานได้ตามที่ต้องการค่ะ ค่ะ เนื่องจากเป็นผู้กำหนดโปรแกรมและใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ มนุษย์จึงเป็นตัวแปรสำคัญ ในอันที่จะทำให้ผลลัพธ์มีความน่าเชื่อถือค่ะ เนื่องจากคำสั่งและข้อมูลที่ใช้ในการประมวลผลนะคะ ได้รับจากการกำหนดของมนุษย์ หรือ Peopleware ทั้งสิ้นค่ะ